สวัสดีค่ะ วันนี้ออนก็อยู่ในรถรุ่น Corolla Cross นะคะ ที่โตโยต้าสุวรรณภูมิสาขากิ่งแก้วค่ะ วันนี้ออนจะพามาชม Corolla Cross รุ่น Hybrid Premium รุ่นนี้เลย เป็นยังไงไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนปิดกันนะคะ ส่วนตัวด้านหน้าของ Corolla Cross นะคะ รุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา เพิ่มความหรูหราพร้อมกับระบายความร้อนได้ดีค่ะ ส่วนไฟนะคะตรงนี้เลย ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED แบบไฮบริดนะคะ ส่วนไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ตัวนี้จะเป็นแบบ Light Guiding ค่ะ ไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะเป็นแบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะคะ รุ่นนี้ล้อนะคะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ตัวนี้เป็นสี two-tone เพิ่มความสวยหรู มาคู่กับยางมิชลินค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบ Reverse Link นะคะ รุ่นนี้นะคะมี Blind Spot Monitor ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 36 ลิตรนะคะ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง เบนซิน 91 หรือว่าแก๊สโซฮอล์ E20 ค่ะสำหรับประตูฝาท้ายของ Corolla Cross นะคะ ตัวนี้สามารถเปิดได้ตรงนี้เลยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้า หรือว่ากดที่รีโมทตรงนี้ แต่ถ้าสำหรับลูกค้าที่มีสัมภาระแล้วไม่สะดวกที่จะใช้มือกดเปิดนะคะ ตรงนี้สามารถเตะเปิดได้เลยนะคะ นี่ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านในของ Corolla Cross นะคะ บรรจุได้มากถึง 487 ลิตรเลย ตัวนี้มาพร้อมกับที่แบ่ง พื้นที่สัมภาระนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดมาปิดตรงนี้ได้เลย แบบนี้ หรือว่าสำหรับลูกค้าที่ว่าไม่ต้องการนะคะ สามารถเปิดออกได้เลยแบบนี้ ตรงนี้สามารถถอดเก็บออกมาได้เลยนะคะ มาดูห้องโดยสารตอนหลังกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำสามารถพับได้1จังหวะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถพับเก็บได้เลย รุ่นนี้สามารถพับเก็บได้ทั้ง2เบาะเลยนะคะ จะแบ่งเป็น 60 กับ 40 ค่ะ ตรงนี้ มาพร้อมกับพนัก วางแขนนะคะ ตรงนี้สามารถวางแขนได้แล้วก็มี ที่วางแก้วตรงนี้2ใบค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีแอร์นะคะ มีแอร์ปรับอากาศได้นะคะ2ช่อง แล้วก็มี USB ตรงนี้นะคะ2รูอำนวยความสะดวกกับผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะ โอเค ตรงนี้นะคะรถติดเรียบร้อยแล้วแต่ว่า สังเกตดูนะคะว่ารถจะเงียบมากเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาพร้อมกับระบบ cruise control แล้วก็ปุ่มควบคุมหน้าจอ สามารถรับสายวางสายแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะหน้าจอเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ ขนาดอยู่ที่ 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ถ้าเป็นระบบ Android นะคะ รองรับตั้งแต่เวอร์ชัน10 ขึ้นไป ส่วน Air นะคะ Air ตรงนี้จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้จะมี EV Mode แล้วก็จะมีโหมด ป้องกันรถลื่นนะคะ แล้วก็จะมี Drive Mode นะคะ ตรงนี้ให้เลือก แล้วก็ตรงนี้เลยเป็นพนักวางแขนนะคะ สามารถปรับได้1 step แบบนี้ แล้วก็ เปิดออกมาตรงนี้นะคะ เป็นที่เก็บสัมภาระ มีที่จุดบุหรี่ตรงนี้ให้1จุดนะคะ พร้อมที่วางแก้วตรงนี้2ช่องค่ะ ตรงนี้นะคะจะแสดงการขับขี่แบบประหยัดนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการเตือนออกนอกเลนนะคะ ตรงนี้จะปิดอยู่ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นข้อมูลการขับขี่รถ ตรงนี้จะเป็นตั้งค่านะคะ ให้ลูกค้าสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ มาพร้อมกับกระจกนะ ถ้าเลื่อนตรงนี้นะคะ จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้นะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ ตรงนี้สำหรับคุณผู้หญิงมีทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการรถ SUV รถครอบครัวหรือว่ารถไว้ใช้งานส่วนตัวนะคะออแนะนำเลย เป็นตัวนี้ All New Corolla Cross นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจจะมาชมรถจริง ตัวนี้มาได้ที่ โตโยต้าสุวรรณภูมิสาขากิ่งแก้ว หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แคมเปญส่วนลดของแถมต่างๆ ตัวนี้สามารถติดต่อมาได้ที่เซลล์ออนนะคะ เบอร์ 0968217554 ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย